เหตุการณ์ที่จะเล่านี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของพ่อ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเมื่อประมาณ30กว่าปีที่ผ่านมา ตอนนั้นโมดก็คือเจ้าของเรื่อง เพิ่งอายุได้ประมาณสัก6เดือนได้ ต้องบอกว่าพ่อของโมดนั้นเป็นคนจังหวัดนครพนมส่วนแม่นั้นเป็นคนอุบลราชธานี ปกติก่อนหน้าที่จะมีโมด พ่อกับแม่ก็จะอาศัยอยู่กับทางบ้านของแม่ พอมีลูกด้วยกันทางบ้านของแม่ก็บอกว่าให้แยกกันอยู่ ไอ้ครั้นจะไปอยู่ทางบ้านของพ่อนั้นก็ไม่ได้เพราะว่าทางนั้นนั้นมีญาติพี่น้องอยู่กันเยอะมาก คุณตาก็เลยบอกให้ไปอยู่กันที่นา ซึ่งก็อยู่ห่างจากหมู่บ้านไม่ไกลมากนักพื้นที่ตรงนั้นนั้นเดิมทีมันก็จะมีเถียงนาอยู่ก่อนแล้ว แล้วก็มีพื้นที่ที่พอจะให้สร้างที่พักได้ พ่อกับคุณตาก็เลยช่วยกันที่จะสร้างบ้านหลังเล็กๆขึ้นมาหลังหนึ่ง เมื่อเสร็จสรรพทุกอย่างก็ได้พาแม่แล้วก็ตัวของโมดเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้น พ่อนั้นเป็นคนที่ต่างถิ่นมาอยู่ในถิ่นของแม่ก็ไม่ค่อยรู้จักกับใครมากมายนัก แต่มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งซึ่งก็ไปรู้จักกันตอนที่ช่วยกันทำบ้าน คือบ้านของเขาก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านของพ่อที่สร้างใหม่ เขาก็ได้มาช่วยอยู่บ่อยครั้ง และที่ทำให้ทั้งสองคนนั้นสนิทกันก็เป็นเพราะว่า ผู้ชายคนนั้นนั้นเป็นเขยต่างถิ่นเหมือนกับพ่อ ผู้ชายคนนี้นั้นชื่อว่าลุงพล พ่อของเรานั้นก็ชื่อว่าลุงพลเหมือนกัน ลุงพลนั้นต้องบอกว่าเป็นคนที่ร่างใหญ่กำยำเป็นอย่างมาก ใหญ่กว่าพ่อของเรามาก แกนั้นไม่ค่อยชอบที่จะใส่เสื้อเท่าไรนัก เนื้อตัวของแกก็จะเหม็นสาบเป็นอย่างมากเพราะว่าแกไม่ค่อยชอบอาบน้ำ คือเป็นคนลุยๆทำงานได้ทั้งวัน แต่น้ำนั้นไม่อาบ หลังจากที่เสร็จภารกิจในแต่ละวัน ลุงพลและก็พ่อของเรานั้นก็มักที่จะมาดื่มกินกันอยู่ที่บ้านของพ่อ ดึกๆหน่อยก็จะชวนกันออกไปจับกบ เพื่อที่จะเอามาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ทางบ้านของลุงพลนั้นก็มีลูกเหมือนกัน แต่ว่าพอตกตอนเย็นเมียของแกนั้นก็จะพาลูกนั้นไปนอนอยู่ในหมู่บ้านทำให้แกนั้นต้องนอนอยู่ที่เถียงนาคนเดียว แล้วมีอยู่วันหนึ่งซึ่งก็เป็นช่วงเย็นๆพ่อนั้นได้ไปตกปลาอยู่ที่บ่อข้างๆกับเถียงนา เผอิญเหลือบไปมองเห็นลุงพลยืนอยู่ที่คันนาพอดี แต่ว่าแกยืนอยู่แบบลักษณะนิ่งๆไม่ได้พูดอะไรออกมา พ่อมองไปสักแป๊บหนึ่งก็ได้ตะโกนออกไปว่าทำอะไร ลุงพลไม่ได้ตอบอะไรเลย แต่ว่ากวักมือให้เข้าไปหา พ่อก็ได้ลุกขึ้นแล้วก็เดินตามลุงพลไป ลุงพลนั้นเดินเข้าไปในเถียงนาของตนเอง ซึ่งเถียงนาของลุงพลนั้นต้องบอกว่ามันจะรกทึบ เพราะว่าต้นไม้นั้นเก็บปลูกเอาไว้ ล้อมรอบบ้านของแก ทำให้บรรยากาศมันดูครึมๆแต่ก็สดชื่นเพราะธรรมชาติเป็นอย่างมาก เมื่อพ่อไปถึงที่หน้าเถียงนาก็ได้เดินเข้าไปในบ้าน ซึ่งพ่อคิดว่าลุงพลนั้นอาจจะให้ไปช่วยในการผ่าฟืนหรือไม่ก็ช่วยอะไรสักอย่างก็เดินเข้าไปตามปกติเหมือนกับทุกๆครั้ง เมื่อพ่อเดินเข้าไปสิ่งแรกที่เห็นนั่นก็คือเมียของลุงพล ซึ่งก็นอนคว่ำหน้า อยู่ใกล้ๆกับตัวบ้าน เลือดนี้ต้องบอกว่านองเต็มพื้นที่ไปเลย เมื่อเห็นดังนั้นพ่อก็รีบวิ่งเข้าไปแล้วก็จับร่างของเมียลุงพลนั้นพลิกขึ้นมา ก็สังเกตเห็นว่าที่ศีรษะของเมียลุงพลเหมือนกับโดนของแข็งอะไรสักอย่างนั่นแหละ ทุบเข้าไปที่หน้าผาก พ่อก็ตกใจเมื่อเห็นดังนั้นรีบเขย่าตัวเมียของลุงพล ให้ได้สติ แล้วก็มันเหมือนจะได้ผลด้วย เมียของลุงพลนั้นได้ลืมตาขึ้นมามอง ลืมมานี้คือสายตาแบบสลึมสลือแล้วก็เป็นสีหน้าที่ตกใจหวาดกลัวเหมือนกับเจอเหตุการณ์ร้ายอะไรบางอย่าง มาหยกๆ คำแรกที่เมียของลุงพลพูดขึ้นมานั้นก็คือช่วยผัวฉันด้วย พ่อก็รีบถามว่าแล้วพลอยู่ไหน เมียลุงพลก็รีบชี้ไปทางคอกวัวซึ่งก็อยู่ทางหลังบ้านไม่ไกลจากตัวบ้านมากนักพ่อก็รีบวิ่งเข้าไป เมื่อใกล้ที่จะถึงคอกวัวพ่อก็ได้เห็นเท้าของคนนั้นโผล่ออกมาจากคอกวัวก็ทำให้พ่อนั้นเริ่มใจคอไม่สู้ดีนัก รีบเร่งฝีเท้านั้นเดินเข้าไปอีก เมื่อไปถึงก็จะเห็นแค่เท้าส่วนลำตัวไปจนถึงหัวนั้นก็จะมีขี้วัวทับถมอยู่ แต่พ่อนั้นก็สันนิษฐานได้แล้วว่าเป็นลุงพล หลังจากที่เห็นเหตุการณ์แบบนั้นพ่อก็รีบเข้าไปในหมู่บ้านแล้วก็ไปบอกให้กับตำรวจให้กับชาวบ้านแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านให้มาดู หลังจากนั้นไม่นานนักทุกคนก็ได้พากันมาที่บ้านของลุงพลรวมทั้งตำรวจด้วย สภาพของศพลุงพลนั้นต้องบอกว่าถูกจอบสับไปที่ศีรษะและก็ที่ลำตัวอยู่หลายแผล ทางด้านเมียลุงพลนั้นก็ได้เล่าให้ฟังว่าตนเองนั้นกำลังทำกับข้าวอยู่ ซึ่งก็ทำอยู่บนบ้าน สักพักมันก็ได้ยินเสียงของผัวตัวเอง กำลังร้องขอความช่วยเหลือ แกก็เลยรีบวิ่งออกมาดู เมื่อวิ่งออกมาดูก็ปรากฏว่าเห็นสามีของตัวเองนั้นนอนคว่ำหน้าอยู่ ข้างๆร่างของผัวตัวเอง ก็จะเป็นผู้ชายร่างเล็กๆแบบผอมๆยืนถือจอบเตรียมที่จะฟาดซ้ำลงไปอีกครั้ง เมื่อเห็นดังนั้นตัวเองก็ได้ตะโกนออกไปบอกว่าหยุดแล้วก็รีบวิ่งลงไปห้าม เข้าไปจนผู้ชายคนนั้นนั้นเอาจอบตีเข้าโดนที่หัวของแกจนแกนั้นสลบไป จากการที่สืบสวนของตำรวจก็ได้ความมาว่าผู้ที่ลงมือฆ่านั้นก็จะเป็นคนบ้าที่อยู่ภายในหมู่บ้าน ลงมือทำไปเพราะว่าความกลัว ส่วนสาเหตุนั้นก็มาจากการที่ชาวบ้านนั้นมักจะพูดให้คนบ้าคนนี้นั้นฟังอยู่บ่อยๆคือพูดว่าเดี๋ยวจะเรียกไอ้พลนั้นมาจัดการ หรือไม่ก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะให้ไอ้พลนั้นฆ่ามึงนะ การที่ชาวบ้านพูดอย่างนั้นก็เป็นเพราะว่าลุงพลนั้นเป็นคนที่มีรูปร่างใหญ่โต ร่างกายกำยำที่สุดภายในหมู่บ้าน ชาวบ้านจึงใช้ชื่อของลุงพลในการพูดข่มขู่คนบ้าในเวลาที่มันเดินปรี่เข้ามาหาเพื่อที่จะให้มันนั้นหลบไปทางอื่นไม่ให้เดินเข้ามาหาตัวเอง การกระทำเช่นนั้นมันก็ทำให้คนบ้านั้นมันจำฝังใจว่าลุงพลนั้นจะฆ่ามัน ลุงพลเป็นคนอันตรายสำหรับตัวมัน มันก็คิดไปเพราะว่ามันเป็นคนบ้า แล้วในวันที่เกิดเรื่องนั้นต้องบอกว่ามันเป็นเวลาที่ประจวบเหมาะพอดี คือคนบ้าคนนี้นั้นเดินมาเห็นลุงพลที่กำลัง นั่งหันหลังให้กับมัน ด้วยความคิดที่กลัวว่าลุงพลนั้นจะมาฆ่ามัน มันก็เลยตัดสินใจที่จะฆ่าลุงพลก่อน มันเห็นจอบตั้งอยู่ไกลๆมันก็เลยรีบไปคว้าจอบ แล้วก็ซัดเปรี้ยงเข้าหาลุงพลจนลุงพลนั้นแน่นิ่งไม่มีทางต่อสู้ใดๆทั้งสิ้น ก็เป็นเรื่องที่น่าสงสารสำหรับแกและก็เมียของแกที่จะต้องมาตายโดยที่ว่าไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเขาเลย ศพของลุงพลนั้น ก็ได้ตั้งสวดกันอยู่ที่เถียงนาหนึ่งคืน เพราะว่าในหมู่บ้านนั้นก็จะไม่มีวัดและที่สำคัญก็คือเป็นศพตายโหงชาวบ้านก็ไม่อนุญาตให้นำศพตายโหงเข้ามาภายในหมู่บ้านมันเป็นความเชื่อของคนที่นั่น พ่อของเรานั้นก็ได้ไปช่วยงานศพอยู่ทั้งวัน กลับมาถึงที่บ้านก็ประมาณ 2 ทุ่ม ก็เตรียมตัวที่จะออกไปจับกบอย่างเช่นทุกๆคืน แต่ในใจมันก็คิดหวั่นๆอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะ ลุงพลมันจะตามเรามาไหม เพราะว่าทุกครั้งที่ออกไปจับกบก็จะมีไอ้ผลเพื่อนรักออกไปกับเราด้วย แต่ถึงจะกลัวยังไงพ่อก็ต้องออกไปเพราะว่าถ้าไม่ออกไปก็ไม่มีอะไรให้ลูกเมียได้กิน กลัวปากท้องของคนในครอบครัวไม่มีกินมากกว่าที่จะไปกลัวผีของลุงพล พ่อก็ได้จัดเตรียมอุปกรณ์เอาไฟฉายนั้นมาคาดไว้ที่หัว แล้วก็อุปกรณ์ในการแทงกบจับกบต่างๆก็ได้เดินลัดเลาะไปตามคันนาเหมือนกับเช่นทุกๆคืนที่ได้ออกไป คอยสอดส่องหากบที่มันชอบแอบอยู่ใต้ซอกใต้พงหญ้าอะไรประมาณนั้น เดินหาไปเรื่อยๆ จนไปถึงปลายนาแถวๆกับตีนเขา จมูกของพ่อนั้นเกิดได้กลิ่น มันเป็นกลิ่นที่คุ้นเคยมากๆกลิ่นนี้นั้นได้ดมอยู่ทุกคืน เมื่อได้กลิ่นดังนั้นพ่อก็รู้ได้ทันทีเลยว่านี่คือกลิ่นของลุงพล จังหวะนั้นพ่อขนลุกซู่ขึ้นมาเลย ในใจก็คิดว่าใช่มันจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเราคิดมากไปเอง ความรู้สึกกลัวมันก็ตีกันอยู่ในสมอง แต่จะให้วิ่งกลับไปโดยที่ไม่มีกบให้ลูกเมียได้กินก็กระไรอยู่ เพราะว่ากลัวลูกเมียนั้นจะไม่มีอะไรกินมากกว่า พ่อก็ต้องพยายามที่จะข่มความกลัวไว้แล้วก็ ทำเหมือนกับไม่ได้กลิ่นอะไร หากบไปเรื่อยๆในทุ่งนามืดๆคนเดียว สักพักพ่อก็ได้ยินเสียงเหมือนกับฝีเท้าของคนนั้นเดินอยู่ข้างหลัง มันดังสวบสวบสวบ มันมาพร้อมกับกลิ่นเหม็นที่เป็นเอกลักษณ์ของลุงพล แล้วยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นทำให้พ่อนั้นขนลุกซู่ขึ้นมาทั้งตัวแต่ก็ไม่กล้าที่จะหันกลับไป พ่อเดินไปเรื่อยๆอีกระยะหนึ่ง จนมันทนไม่ไหว พ่อก็ได้หันหลังวับกลับมาดูข้างหลังในทันที ถึงแม้ว่าคืนนั้นมันจะเป็นคืนเดือนมืด แต่มันก็ยังพอมีแสงจันทร์ที่ส่องลงมา พอให้เห็นว่า มีใครสักคนหนึ่งยืนอยู่ คือยืนอยู่นิ่งๆเสื้อผ้าไม่ใส่ สะพายข้องใส่กบ แน่นอนว่านั่นก็คือลุงพลนั่นเอง แกยืนห่างจากพ่อไม่ถึง10 เมตรด้วยซ้ำ ภาพที่เห็นก็ทำให้พ่อนั้นตกใจจนสุดขีด รีบกระโดดลงไปในทุ่งนาเลยเคยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นรีบฝ่ากองข้าวที่กำลังออกรวง ไม่ไปตามกันนาแล้วตัดตรงไปยังบ้านของตนเองในทันที ในจังหวะที่วิ่งอยู่นั้น หูมันก็ได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนวิ่งตามมาติดๆเมื่อพ่อวิ่งไประยะหนึ่งก็ทนไม่ไหวต้องหันวับกลับไปดู ภาพที่เห็นก็ทำให้พ่อนั้นแทบจะหมดสติลงตรงนั้น มันเป็นร่างกำยำดำทะมึนวิ่งผ่าก่อก้าวตามหลังพ่อมาแบบติดๆจนสัมผัสได้ถึงกลิ่นเหม็นสาบ และก็กลิ่นเหม็นเน่า จนแทบจะอ้วก พ่อนั้นร้องโวกเวกโวยวายลั่นทุ่งนาเลย คือวิ่งแบบสเปะสปะหกล้มบ้างในบางครั้งบางคราวแล้วก็รีบลุกขึ้นวิ่งต่อไป จังหวะที่วิ่งนั้นมันก็รู้สึกว่าของที่ถืออยู่มันหนักก็เลยได้ทิ้งทุกอย่างเอาไว้ข้างหลัง จนมาถึงที่เถียงนาของตนเอง จังหวะนั้นเองก็ทำให้พ่อรู้สึกเย็นวาบไปที่สันหลังเหมือนกับมีอะไรสักอย่างเปียกๆเย็นๆมาสัมผัสโดนที่ท้ายทอยของพ่อ จังหวะนี้พ่อไม่กล้าที่จะหันกลับไปมองอีกแล้ว มันกลัวว่าภาพที่เห็นนั้น มันจะเป็นลุงพลแล้วก็เป็นภาพที่สยดสยองที่ไม่สามารถรับได้กลัวว่าจะทำให้ตัวเองนั้นหมดสติไป พ่อไม่ได้ล้างเนื้อล้างตัว พอไปถึงที่บ้านก็ถอดรองเท้าได้ก็วิ่งขึ้นไปทั้งโคลน เสื้อผ้าที่เปียกเพราะว่าหกล้มลุกลี้ลุกลนในการวิ่งมาที่บ้าน เปิดมุ้งได้ก็เข้าไปนอนห่มผ้าห่ม อยู่กับแม่ในนั้น แม่นั้นก็ไม่ได้ถามว่าไปโดนอะไรมาไปทำอะไรมา เพราะว่าแม่รู้อยู่แล้วว่าพ่อนั้น ต้องเจอเขาแน่นอน เช้าวันต่อมาก็ได้มีการนำศพของลุงพลนั้นไปที่ป่าช้า แล้วพ่อก็ได้นำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนั้นเป็นเล่าให้กับคนในหมู่บ้านฟังแต่ก็ไม่มีใครเชื่อแกสักคนหนึ่ง ทุกคนก็หาว่าแกนั้นกินเหล้าแล้วก็คิดไปเองเพราะว่าทุกคืนวันก็จะอยู่กับลุงพลพอกินเหล้าเข้าไปมากๆก็ทำให้เกิดประสาทหลอนชาวบ้านก็ไม่ได้เชื่อ แล้วก่อนที่จะฝังศพมันก็จะต้องมีการเปิดฝาโลงเพื่อที่จะเอาน้ำมะพร้าวนั้นไปล้างหน้าศพ แต่แล้วทุกคนก็ต้องตกตะลึง เมื่อเปิดฝาโลงออกเพราะว่าที่เท้าของศพลุงพลนั้นก็เต็มไปด้วยดินโคลน เหมือนกับว่าเมื่อคืนศพได้ลุกขึ้นไปลุยโคลนมายังไงอย่างนั้นเลย มันก็ไปสอดคล้องกับสิ่งที่พ่อเล่าให้กับชาวบ้านฟัง การฝังศพของลุงพลก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเป็นปกติก่อนที่ลุงพลจะเสีย พ่อก็จะดื่มเหล้าอยู่บนแคร่ไม้หน้าบ้านในทุกๆเย็น แต่ในเย็นวันนั้น พ่อไม่กล้าที่จะนั่งดื่มเหล้าคนเดียว รีบขึ้นไปนอนกับแม่ตั้งแต่หัวค่ำเลย จนเวลาผ่านไปได้สักประมาณ4 ทุ่มได้ พ่อนั้นได้ยินเสียงคนมายืนเรียกอยู่ที่หน้าเถียงนา ตะโกนมาว่าไอ้พลเอ๋ยไอ้พล จากไปแล้วหรือยัง พอได้ยินแบบนั้นก็ตกใจกลัวเป็นอย่างมากรีบดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปงในทันที เนื้อตัวนั้นสั่นเทาเหมือนกับคนจับไข้ยังไงอย่างนั้นเลย แล้วก็พยายามที่จะข่มตาให้หลับแต่เสียงที่ได้ยินมันก็ทำให้พ่อนั้นหลอนจนตาค้าง มันตื่นมันสว่าง มันหลับไม่ลง เมื่อพ่อนอนอยู่อย่างนั้นไม่นานพ่อก็ทนไม่ไหวก็เลยได้ไปคว้าเหล้า ขึ้นมาแล้วก็ ซดทีเดียวหมดขวด คือการดื่มอย่างนั้นเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นเมาแล้วก็หลับไปเลยไม่อยากจะรับรู้อะไรทั้งสิ้นแล้ว สิ่งที่เจอมาเมื่อคืนก่อนนั้นก็หนักหนาสาหัสเหลือเกิน คืนนี้ไม่อยากจะเจอแบบนั้นอีกแล้ว เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแบบนี้อยู่2 คืนเต็ม พอเข้าวันที่3แม่ก็ได้บอกกับพ่อว่าแม่นั้นทนไม่ไหวแล้ว อยากจะขอเอาลูกนั้นเข้าไปนอนในหมู่บ้าน ไปนอนที่บ้านของตาก่อน ถึงแม้ว่าพ่อจะกลัวเป็นอย่างมากเพราะว่าประสบการณ์ที่เจอมา แต่การที่จะรั้งลูกเมียเอาไว้มันก็ไม่เป็นผลดีเท่าไหร่นักก็จำเป็นที่จะต้อง ให้ลูกและก็เมียนั้นไปอยู่ในหมู่บ้าน ส่วนตัวของพ่อนั้นก็ไม่ได้ไปอยู่กับแม่ด้วยเพราะว่าถ้าหากไปทิ้งเถียงนาไว้โดยที่ไม่มีคนอยู่ กลับมาตอนเช้านั้นไม่ต้องพูดถึง เป็ดไก่ที่เลี้ยงเอาไว้วัวควายนั้นก็จะหายไปหมด ก็เลยจำเป็นที่จะต้องนอนพักอยู่ที่เถียงนาคนเดียว หลังจากที่ไปส่งแม่แล้วก็ลูกเสร็จ เย็นของวันนั้นพ่อก็ได้กินข้าวแล้วก็รีบยกเหล้าขึ้นกระดกในทันที จนพระอาทิตย์นั้นเริ่มที่จะลับขอบฟ้าไปแล้ว พ่อก็ได้หิ้วเหล้าขึ้นไปนั่งกินอยู่บนบ้าน จุดตะเกียงแล้วก็นั่งดื่มต่อไปเรื่อยๆ คือต้องบอกว่าที่ดื่มขนาดนี้เพราะต้องการที่จะเมาแล้วก็หลับไปเลยโดยที่จะไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือหลังจากที่พ่อนั่งกินเหล้าอยู่บนบ้าน พ่อก็ได้หลับ ตื่นขึ้นมาอีกทีก็ฟ้านั้นสว่างไปแล้ว ก็น่าจะประมาณสัก6 โมงเช้าได้ ในหัวนั้นหมุนติ้วเหมือนกับมีอาการเมาค้างอยู่ เพราะว่าเมื่อคืนนั้นดื่มไปหนักเลย เมื่อลืมตาขึ้นมาพ่อก็ได้มองไปรอบๆตัว เมื่อมองกลอกตาไปซ้ายขวา ก็ทำให้ตัวเองนั้นตาสว่างขึ้นมาทันทีเลย และแน่นอนว่ามันทำให้พ่อนั้นขนลุกซู่และก็ตัวสั่นโดยอัตโนมัติ เพราะว่าตัวเองนั้นได้มานอนอยู่ที่แคร่ไม้หน้าบ้าน ที่กลางตัวนั้นก็จะมีขวดเหล้าอยู่ขวดหนึ่ง แต่พอสังเกตแก้วก็จะมีอยู่2ใบ ซึ่งบรรยากาศแบบนี้นั้นมันเป็นบรรยากาศที่ได้กินเหล้ากับลุงพล ก็จะนอนเมาไม้กันอยู่ที่แคร่หน้าบ้าน เป็นประจำ แต่ตอนนี้ลุงพลตายแล้ว และเมื่อคืนก็จำได้ว่าตัวเองขึ้นไปกินเหล้าอยู่ที่บนบ้าน ไม่ได้นั่งอยู่ที่แคร่ไม้หน้าบ้านแต่อย่างใด แล้วตัวเองมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร พ่อนั้นนั่งช็อกอยู่สักพักใหญ่ๆแล้วก็ทบทวน ว่าตัวเองจะพอจำอะไรได้บ้างในเมื่อคืน แต่ทบทวนไปทบทวนมาพ่อก็ไม่สามารถจำความเมื่อคืนได้เลยจำได้เพียงว่าตัวเองนั้นกินข้าวแล้วก็กินเหล้าอยู่ที่บนบ้านเท่านั้นเอง คืนต่อมาพ่อก็ตัดสินใจที่จะไม่กินเหล้าเพราะว่าถ้ากินเหล้าแล้วไปเมาอย่างนั้น มันก็ไม่ไหว เมื่อกินข้าวเสร็จก็รีบขึ้นบ้านแล้วก็นอนในทันที พ่อใช้วิธีการเปิดวิทยุกล่อมเพื่อที่จะให้มันง่วง จนเวลานั้นล่วงเลยเข้าจนถึงตอนดึก พ่อก็ได้ปิดวิทยุแล้วก็นอน ในจังหวะที่กำลังเคลิ้มจะหลับอยู่นั้น หูของพ่อนั้นก็ได้ยินเสียงเหมือนกับคนเดินมา คือบรรยากาศบ้านนอกมันจะเงียบมากในตอนกลางคืนมันจะมีเสียงของ จิ้งหรีดเรไร แล้วเสียงคนที่เดินเข้ามานั้นมันก็ชัดเจนเป็นอย่างมาก เดินมา ดังเข้ามาเรื่อยๆมาหยุดอยู่ที่หน้าบ้าน ไม่นานนัก พ่อก็ได้ยินเสียงแอดมันเป็นเสียงที่คุ้นหู เพราะว่าเสียงนี้มันก็คือเสียงของเปลยวน ที่อยู่ตรงใต้ถุนบ้าน พ่อนั้นไม่ไหวแล้วก็เลยต้องตะโกนออกไป บอกว่าเฮ้ย ตายไปแล้วก็อยู่ใครอยู่มันสิวะ กูกลัวนะเว้ย หลังจากที่พ่อพูดประโยคนี้จบเสียงไกวเปลมันก็ได้เงียบลง แต่แล้วพ่อก็ต้อง สะดุ้งจนตัวโก่งอีกครั้งเพราะว่า ได้ยินเสียงเรียกชื่ออยู่ใต้ถุนบ้าน เสียงที่พูดมาก็คือไปไหมไอ้พลจะไปหรือยัง คราวนี้พ่อไม่ไหว รีบคว้าขวดเหล้าที่อยู่ข้างตัวขึ้นมากระดกในทันที คือคิดเอาว่าถ้าพรุ่งนี้มันมาอีก จะพาลูกพาเมียของตัวเองนั้นไปตายเอาดาบหน้าไปที่ไหนก็ได้ ดีกว่าที่จะต้องมานอนประสาทเสียอยู่ที่เถียงนาที่นี่ ช่วงเย็นของวันต่อมาหลังจากที่พ่อกินข้าวเสร็จ พ่อก็รีบขึ้นไปนอนเหมือนกับทุกๆคืน พระอาทิตย์นั้นลับขอบฟ้าไปได้ไม่นาน เสียงฝีเท้าของคนก็ได้ดังขึ้นมาอีกครั้ง มันดังมาเหมือนกับคืนเมื่อวานเลย แล้วมันก็มาหยุดอยู่ที่หน้าบ้าน แล้วก็เข้ามานั่งอยู่ที่เปลยวนเหมือนเดิมเลย คืนนี้นั้นพ่อคิดว่าเป็นไงเป็นกัน จะลองส่องลงไปดูที่ใต้ถุนบ้านสักหน่อย คือบ้านที่สร้างไว้ที่เถียงนานั้น พื้นมันจะเป็นไม้ ที่มีร่อง มองเข้าไปยังใต้ถุนบ้านได้ พ่อก็ได้เอาตานั้นแนบไปที่ร่องไม้ แล้วก็มองดูว่าเป็นใครที่อยู่ใต้ถุนบ้าน และแน่นอนว่าสิ่งที่พ่อเห็นนั้นก็คือลุงพล ซึ่งก็กำลังนอนหนุนมือของตัวเองอยู่บนเปลยวน และก็จ้องมาสบตากับพ่อด้วย เนื้อตัวของลุงพลนั้นต้องบอกว่าดำคล้ำเป็นอย่างมาก ซึ่งมันก็ไม่ใช่ผิวของคนที่กล้ำแดดกล้ำฝน แต่มันคือผิวหนังที่กำลังจะเน่าเต็มทีแล้ว กลิ่นเหม็นนั้นก็รุนแรงลอยผ่านซี่ไม้กระดานเข้ามาปะทะกับจมูกของพ่ออย่างจังจนพ่อนั้นต้องปะหักออกมาเลย แล้วหลังจากนั้นพ่อก็ได้กระโดดเอาผ้าห่มมาคลุมโปง ได้ไม่นานนักก็ได้ยินเสียงของลุงพลตะโกนขึ้นมาว่า ไอ้พลกูตายแล้วมึงรังเกียจกูเหรอ พร้อมกับเสียงไกวเปล มันทำให้วังเวงยิ่งนัก เวลานั้นพ่อก็ทำได้เพียงแค่ตัวสั่นนอนอยู่ในผ้าห่ม ยกมือขึ้นมาพนมเพื่อที่จะสวดมนต์ สวดแบบผิดๆถูกๆด้วยเปื่อย หลังจากนั้นไม่นานเสียงทั้งหมดก็ได้เงียบหายไป สักพักใหญ่ๆ พ่อก็สงสัยว่าลุงพลนั้นไปแล้วหรือยัง ก็เลยได้ไปส่องที่เดิม ก็คือตรง ร่องไม้กระดาน เมื่อพ่อเอาตาเข้าไปแนบ มันปรากฏเห็นถึงใบหน้าของลุงพลที่แนบติดกับพื้นไม้ฝั่งตรงกันข้ามกับพ่อ ดวงตาสีขาวขุ่นนั้นจ้องมองกลับมาที่พ่อ พ่อนั้นตกใจสุดขีดเพราะมันเป็นระยะที่ใกล้กันมากๆทำให้พ่อนั้นเป็นลมหมดสติไปในทันที พอมารู้สึกตัวอีกทีก็ประมาณสัก2 โมงเช้าเพราะว่าแม่นั้นเข้ามาปลุก พ่อนั้นมีอาการไข้ขึ้น จึงได้ให้คุณตานั้นเอารถมารับเข้าไปในหมู่บ้าน รักษาตัวอยู่ประมาณสัก2 วันจนอาการนั้นเริ่มดีขึ้น หลังจากนั้นพ่อก็ไม่คิดอะไรมาก พาแม่แล้วก็ผม ย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพในทันที ไม่อยู่แล้วที่นั่น นี่ก็คือ เรื่องเล่าของพ่อ ที่พ่อนั้นได้เล่าเอาไว้ตอนที่ผมนั้นยังเล็กว่าเหตุใดถึงได้มาอยู่กันที่กรุงเทพ เมื่อฟังแล้วก็รู้สึกสยดสยองเหมือนกันกับสิ่งที่พ่อเจอมา